สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่พับง่ายๆนะคะแต่ว่าร่อนดีมากเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ มาดูวิธีพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ จัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดด้านล่างได้เลย นะคะก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นนะคะ แบบนี้นะคะพับเข้ามาเลย นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับส่วนนี้นะคะลงมานะคะโดยให้ขอบกระดาษด้านบนนะคะตรงกับขอบกระดาษด้านล่างแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ให้ได้ในมุมแบบนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะพับเอียงแบบนี้นะคะส่วนมุมนี้นะคะเราก็จะพับให้ได้แหลมๆแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไล่ทะแยงขึ้นมาจนชนมุมของกระดาษส่วนนี้เลยนะคะ นี่นะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเปิดกระดาษส่วนนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะพลิกมาให้อยู่หน้านี้นะคะ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับส่วนนี้นะคะเข้ามานะคะโดยให้ชิดขอบกระดาษส่วนนี้เลยนะคะ นี่นะคะจุดสังเกตนะคะส่วนนี้ก็จะเฉียงมาฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะให้เป็นแนวเดียวกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับส่วนด้านบนนะคะส่วนปลายแหลมๆนะคะลงมาให้จนถึงเส้นแบ่งครึ่งกลางส่วนนี้นะคะ นี่นะคะแล้วจัดส่วนปลายให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการพับครึ่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะจัดส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ แล้วรีดได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับปีกนะคะ โดยจะให้ขอบด้านล่างนะคะ เหลือไว้ประมาณ2เซนนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ส่วนนี้นะคะ กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการพับปีกขึ้นนะคะ โดยให้ส่วนปลายแหลมๆส่วนนี้นะคะ ส่วนมุมนะคะ ตรงกับขอบกระดาษส่วนนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย หลังจากนั้นเราก็จัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่พับง่ายๆนะคะ แต่ว่าร่อนดีเหมือนกันนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด